กลับสวัสดีครับพี่น้องชาว เอฟ ซี ที่รักและคิดถึงทุกทุกท่าน ที่พ่อแม่พี่น้องโดนๆผู้ขาค่อยได้มาพบมาพ้อพี่น้องทีนึงเนาะ มื้อนี้ก็มาอัดคลิป ทางนอกห้องจักหน่อย นั่งเล่นอยู่ บ้านพัก นะครับที่ หม่องนอนหม่องอยู่หม่องเล่นเฮานี่ละ ครับลูกทุ่งเมืองชวนได้มีโอกาสเลยมาพบมาพ้อพี่ๆน้องๆบ้านเฮา นะครับสำหรับชาว เอฟ ซี ทุกทุกท่านบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทางลาวบ่ว่าจะเป็นพี่น้องทาง ประเทศไทย นะครับที่ติดตามโดนๆผู้ขาคอยมาเฮ็ดคลิปทีนึง มื้อนี้สิมาเว้าเรื่องเกี่ยวกับพี่น้องฝั่งลาว นะครับซึ่ง มีคลิป ทาง นะครับ แอดมินเพิ่นได้ ลงในคลิปมาผู้ขาก็เห็นหลายคลิปบางคนก็ นักวิชาการนะครับทางประเทศลาวเพิ่นก็ได้เว้าว่าเพิ่นอยากจะได้ นะครับอีสานของประเทศไทยนี่คืนพะนะ เอาเพิ่นอยากได้ก็เอาให้เพิ่นซะแหมมันสิเป็นอิหยังว่าแต่ยะ เอ่อรบอย่าฆ่าอย่าตีอย่าฟันกันนะครับ ครับสำหรับ คนที่คิดแบบนี้ก็มีหลายคนนะครับ แต่ว่าเป็นอย่างเจ้าเขาสิอยากได้คืนว่าซั่นสอนให้นิสิตนักศึกษา อยู่ที่มหาลัยเป็นนักวิชาการ ว่าดินอีสานนี่คือดินลาว เป็นของลาวมาแต่ก่อนว่าซั่นว่า บาดนี้ อยากจะได้คืนว่าซั่นอันนี้ก็ ทาง เอฟ ซี นะครับหรือว่าพี่น้องก็คงได้ยินได้ฟังหลายท่านอยู่เนาะ ซึ่งมีช่องช่องหนึ่งนะครับ เพิ่นได้มาเว้ามาวิจารณ์ ทาง เพิ่นได้เว้าขึ้นมา ก็สิบ่พอสิได้ให้เพิ่นอยู่บ่ เออเฮาคนไทยก็บ่ใจดำใจร้ายปานนั้นเด้ เพิ่นอยากได้ก็ให้เพิ่น นะครับเพิ่นสิเอาหลายปานใดล่ะ แต่ว่าผู้ขาบ่ใจดำเด้อคันอยากได้ก็สิ ว่างๆก็สิเอาไปจักกระสองสอบปุ๋ยพอได้ปลูก สะระแหน่กินก็ได้ดอก <laughs> เออเอาจักสองสอบปุ๋ยกับพอละจีคันเอาไปหลายๆมันสิหนักรถ นะครับคันอยากได้ว่าก็สิเอาให้ ผู้ลางคนโอ้ยไปให้จัก ถุงงูหิวก็ได้ดอกคันอยากได้ จังสี่ก็มี ทาง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาผู้ลางคนก็ว่าโอ้ย ให้หลายโพดสองสอบปุ๋ยเอาจักเครื่องสอบปุ๋ยซะคันเพิ่นอยากได้ก็ได้เพราะได้เพิ่นปลูกผักหอมป้อมกินว่าซั่นใส่กระถางหน้าบ้านเราว่าซั่น <laughs> นี่ก็เป็นดินอีสานหรือกันละไปเคาะเนี่ยไปหาขุดเอาอยู่ละฟังแม่น้ำโขงฟังทั้งหนองคายฟังทั้งบึงกาฬนี่เอาไปให้เพิ่นตัวกันเพิ่นอยากได้ว่าซั่นว่าเอาบ่ไปหยังครับนี่ก็สิให้คือกันละคือเฮาขี้ไล่โพด อืมเอาวังสองสอบกับไฟแห้งละผู้ขาเอาไปบ่ไหวดอกคันหลายกว่านั้น <laughs> นะครับ ประเทศไทยประเทศลาวนี่มันอยู่ใกล้กัน สิ่งใดมันดีก็เว้าสู่กันฟังเรื่องประวัติศาสตร์อย่าเอามาเว้า หันเอามาเว้าแล้วมันมันเป็นปัญหา เดี๋ยวก็คอยกับเจ้ากับพิษกับเถียงกันผู้นั้นก็ว่าจังซี่ผู้นี้ก็ว่าจังซั่น เฮ็ดให้เฮาสองประเทศนี่ บ่อยู่เป็นสุข นะครับแต่ว่าผู้เพิ่นดีก็มีผู้เขาเจ้าดีก็ได้เออเขาเจ้าก็บ่ได้สนอกสนใจกับเรื่องประวัติศาสตร์ ขอให้ทำมาหากินไปมาหาสู่กันปกติมันก็ดีแล้ว แต่กิจกรประเทศลาวนี่ครับเพิ่นปกครองในระบอบประชาธิปไตยอัน มีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข ไปมาหาสู่กันสะดวกสบายกับประเทศไทยส่วนมากคนไทยอยู่แถวแถวหนองคายแถวแถวบึงกาฬ แถวแถวเมืองเลยนี่ครับจะไปทำมาหากินอยู่เวียงจันทน์เด้ ไปหารับจ้างขับรถขับลากขับแท็กซี่สมัยฝรั่งเศสปกครอง สมัยฝรั่งเศส นะครับ ง่ายออกหนีจาก ประเทศลาวแล้วก็ยกให้ประเทศลาวเป็นเอกราช คนไทยนี่ลังเข้าไปเลยเพิ่นเจริญหลายแต่ก่อนครับประเทศไทยยังบ่ทันเจริญเด้พี่น้องผู้ข่าวว่าจังซี่ครับ ผู้ข่ารู้จัก เพราะว่าเดี๋ยวนี้ผู้ข่าก็หกสิบเจ็ด หกสิบแปดอย่างเด้ ลาวแตกปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด นะครับ ลาวแตกปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปด แล้วประเทศลาวประเทศเขมรมู่นี่แตกตื่นเข้ามาข้ามมาพึ่งพาอาศัยบารมีของประเทศไทยมาตลอด ข้าวน้ำซ้ำปลาอาหารการอยู่การกินที่พักพิงนี่รัฐบาลไทยนี่ได้จัดให้บัดกูอย่างกูแล้ว ไม่ว่าจะเป็นที่รับที่นอนหมองอยู่หมองเศร้าให้ความปลอดภัยคุ้มครองกับประชาชนคนลาว นะครับสมัยนั้นปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบแปดจนฮอดพ.ศ. สองพัน ห้าร้อย ยี่สิบห้า ยี่สิบหก จังค่อย เบาบางลง จนระยะเวลาประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่นี่ ลาวแตกช่วงพ.ศ. สิบแปดแต่ช่วงนั้นยังบ่ทันได้สงบ ผู้ขากะสมัยนั้นกะหากินหาอยากไป อยู่แถวแถวฝั่งแม่น้ำโขงนี่แหละพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่เนี่ย ศพนี่ยังลอยน้ำมาเต็มแม่น้ำโขงเลย บางเทื่อก็สามศพสองศพ มีมือหนึ่ง ผู้ขานี่เคยไป ผ้าเล็กน้อย สมัยนั้นผู้ขาเรียนดนตรีว่าฟังคักๆรถ เรียนดนตรีไปกับวงดนตรี แล้วไปอยู่ที่บ้านหนองแก้ว อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย ไปแสดงอยู่หัน นั่งเด็กน้อยหางเครื่องพวกนักร้องนักแสดงเขาอยากไปอาบน้ำโขงเขาอยากเล่นน้ำโขง เขาก็ลงไปอาบน้ำ อยู่ฝั่งแม่น้ำโขง บ่พันพอยี่สิบนาทีเห็นเด็กน้อยแล่นห้องขึ้นมาจากฝั่งโขง แล่นขึ้นมา ผู้ขาไปเลยลงไปอยู่ฝั่งโขงอยู่ทั้งเทิงพี่บ่เลยลงไปในน้ำ เออแม่ไปยังไปยังมันคนตายน้ำลอยมาว่าซั่น ฟ้าวลงไปเบิ่งเขาญาติ ผู้ขาก็มีผู้ชายผู้หนึ่งเป็นติดตัวผู้ขาตลอดไปน้ำกัน นะครับ นะผู้ชายคนนี้พี่น้องคันอื้อขึ้นมาปั๊บพี่น้องจะรู้จักรถ พรศักดิ์ส่องแสง ไปนำกันกับผู้ข้า ไปดันไปยู่ศพที่ไหลเข้ามาในฝั่งเลยออกไป ออกจากฝั่งฝั่งแม่น้ำโขงที่มันไหลวนเข้ามานี่ เอาไม้นี่ยู่ออกยู่ออก ผู้หญิงผู้ชายสามศพ ผู้ชายศพหนึ่งผู้หญิงสอง นะครับช่วงสมัยปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่ประมาณนี้ นะครับนั่นก็คือลาวแตก จากนั้นมาประเทศลาวนี่ครับ ปกครองในระบอบคอมมิวนิสต์ แล้วก็ ส่วนมากประชากรหรือว่าประชาชนทั่วไป เขาเจ้ากะ บ่ได้มักเด้ระบบการปกครองแบบนี้ เพราะว่ามันเป็นระบบที่กดขี่ข่มเหง แต่ว่าก็เว้าบ่ได้ปากบ่ได้ ก็จำเป็นต้องได้ก้มหน้า สู้ หมูบสู้สู้หยังสู้ความทุกข์ยากลำบากยากจน บ่แม่นสู้บ่แม่นต่อสู้ กับทางรัฐบาลนี่ สู้กับความทุกข์ยากลำบากและยากจน จนได้ลั่งไหลเข้ามาฝั่งประเทศไทย ซึ่งปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข นะครับ จังค่อยได้เบิ่งเข้ามาในนี่ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าพัฒนารุ่งเรือง นะครับมีที่พักผ้าอาศัยมีสถานที่การงานให้เฮ็ดให้สร้างให้เฮ็ดให้ทำ ประชาชนคนลาวนี่จังค่อยได้เอา เขามาอยู่ในประเทศไทย เขามาอยู่เพื่อหาเงินหาทองส่งเงินส่งคำกลับคืนเมือบ้านให้พ่อแม่ อยู่ประเทศลาวเฮ็ดแต่นากินข้าว มีสวนอ้อยสวนยางสวนมันก็มีเฉพาะคนมี ผู้ทุกข์ผู้ยากแทบจะบ่มีบ้านอยู่แทบบ่มีข้าวจะกิน ลำบากมากที่สุด นะครับจึงได้มาเพิ่มผ้าอาศัยบารมีของ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของประเทศไทย นะครับนี่ก็คือที่มาของ ของลาวนะครับแต่ว่ามีนักวิชาการ คนลาวนี่ ว่าเพิ่นอยากได้ สอนในนิสิตนักศึกษาลาวนี่ อยากจะได้แผ่นดิน อิสานคืน ได้ก็ให้อยู่ ผู้ขาก็สิได้ให้อยู่ได้คันเพิ่นเพิ่นเอาก็ได้ แต่ว่าก็สิบ่มีเกินสองสอบปุ๋ยดอก ผู้ลางคนคอมเมนต์มาว่าห้วยเอาให้หลายพ้นพอดีให้จักเครื่องสอบปุ๋ยนั่นขวดเอาอยู่รอบฟังโขงนั่นไปให้กันเลยตัว <laughs> โอ้ยเจ้าจะเป็นคิดคักไปชั่วชีพชั่วแดนเนาะ ความเจริญวิสัยทัศน์การมองการศึกษานี่ แม้เราจบปริญญาตรีไกลบ่คือจบปริญญาโทรศัพท์ เออ คันจบปริญญาตรีไปได้ก็เลยมันปริญญาตรีไกลบ่เหรอ โอ้ยบ่แม่นเด้อเพิ่นจบโทไปเลยแม่นแล้วโทรศัพท์เนาะ <laughs> อ่าคิดให้มันคักๆก่อนสิเว้าเดี๋ยวนี้มันสมัยไหนแล้ว มันจักร้อยปีแล้ว อ่าจังค่อยอยากได้ดินอีสาน ถามคนไทย เบิ่งดู คนอีสานเนี่ย ว่าเขาอยากไปเป็นลาวอยู่บ่ อ่าเขาอยากไปเป็นคนลาวอยู่บ่ อืมแล้วก็ไปถามคนลาวพร้อม ว่าคนลาวอยู่ในประเทศลาวเนี่ย เขาจะเป็นคนไทยบ่ คันลองประเทศไทยเปิดว่ารับสมัครคนใดที่ต้องการอยากจะขึ้นสัญชาติไทย คนว่าบ่ยังจะคนในอยู่ประเทศลาวลังเขามาพี่เบิด อยากเป็นคนไทยสัญชาติไทย เพราะว่าสวัสดิการทุกอย่างความเจริญก้าวหน้าพัฒนารุ่งเรือง เกิดขึ้นอยู่ทุกย่อมยาของประเทศไทย ถนนหนทางเนี่ยคอนกรีตยาง ปูไปหมด ทุกหมู่บ้าน ทุกสถานที่ของ ทุกตารางกิโลเมตรของประเทศไทย พัฒนารุ่งเรืองไฟฟ้าประปายังครบหมด แม้แต่เฮือนซ่านบ้านซอง แม้แต่จะเครื่องอุปโภคบริโภคอยู่ในประเทศไทยเจริญก้าวหน้า ฉะนั้นคนลาวจึงค่อยอยากมาเป็นคนไทย เดี๋ยวนี้กำลังได้รับความนิยมมากมากที่สุดเลย คือหยัง คือลูกคนไทยนี่ ที่ตกค้างอยู่ประเทศลาวซึ่ง พ่อกับแม่แต่งงานกันแล้วเลิกลากันเดี๋ยวนี้กำลัง เอ่อออกคลิปตามหาพ่อคนไทย เอ่อเพื่ออะไร หลักๆเพื่อต้องการอยากจะได้บัตรประจำตัวประชาชน เป็นสัญชาติไทย ไม่ต้องไปว่าเพื่ออยากคิดฮอดกันซื่อๆหรอกอันนั้นก็จริงอยู่แต่หลักจริงๆแล้วต้องการอยากจะได้บัตรประจำตัวประชาชนและอยากจะได้สัญชาติไทย นะครับเพราะฉะนั้น คลิปนี้ ขอให้พี่น้องทุกท่านที่เบิ่งคลิปผู้ขาและผู้ขาการที่พี่น้องเบิ่งคลิป นะครับซึ่งได้นำมาจาก นะครับมุมมองเพื่อนบ้านผู้ขาขออนุญาตเด้อสำหรับ คลิปของเพื่อนผู้ขาที่เอามาเบิ่งเป็นตัวอย่างว่า นี่หลักการของมัน สมัยลาวแตก แล้วก็ลาวได้พัฒนาส่ำใดเจริญก้าวหน้าส่ำใด นะครับเพราะฉะนั้นพี่น้อง หลังจากผู้ขาเว้าจบนี่ให้พี่น้องเบิ่งคลิป คลิปที่ผู้ขาจะบอกบอกสู่พี่น้องฟัง น่าศึกษาและก็น่าสนใจโดยเฉพาะ พี่น้องคนลาว รุ่นใหม่ นะครับน่าจะศึกษาดูบ้างว่าการเป็นสงครามการ แตกแยกหรือว่าการ ปกครองในระบอบของท่านมันดีหรือบ่ดี นะครับให้เล็กน้อยรุ่นลูกรุ่นเต้าลูกรุ่นรุ่นหลานเนี่ยเบิ่ง นะครับผู้ขาบ่อยาก วิจารณ์ในเรื่องอันมื้อนี้หรอกเพราะว่ามันไม่รู้สึกว่าจะมีเมหรือว่า ค่อนข้างจะเปราะบางแต่ว่าจำเป็นต้องบอกให้ฟัง นะครับเรื่องจังซี่เพราะฉะนั้น เด็กรุ่นใหม่ของลาวควรศึกษาเล่าเรียนให้ดีว่าไทยกับลาว นะครับ ซึ่งประเทศไทยนี่ เป็น ราชอาณาจักร นะครับ ปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุขแต่ผู้มีอำนาจสูงสุด คือประชาชน บ่เป็นบ่เป็นบ่เป็นผู้นำของประเทศเนี่ยคือประชาชน นะครับนี่เขาเรียกว่าระบอบประชาธิปไตยเพราะฉะนั้นคนทั่วไปจึงอยากเป็นประชาธิปไตย นะครับให้พี่น้อง กดแชร์ นะครับกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเด้อ โดนๆผู้ขาคอยมาหาสิ่งพี่น้องเขา กับพี่น้องหลายๆเด้ออย่าขามโฆษณาเพราะให้ผู้ขาเลขากาแฟเนี่ย ในผู้เฒ่าเนาะแต่เฮ็ดไปสละหาจังเทื่อมันดีบ่ดีก็บ่เป็นหยังผู้ขาก็บ่หวังมากเกินไปแต่ว่าด้วยความเคารพของผู้ขาพี่น้องอย่ากดขามโฆษณาเด้อ เพราะเด็กผู้ขาเลขากาแฟจักน้อยแน่เท่านั้นละ เอาพี่น้องไปเบิ่งคลิปครับผู้ขา ให้พี่น้องเบิ่งคลิปต่อไปว่าเรื่องเล่าข่าว อีหยังมันเกิดขึ้นตั้งแต่อดีตในประเทศลาว นะครับลองไปเบิ่งครับ
เป็นอันดับต้นๆของโลก แค่พูดถึงว่าประเทศไทยผมถามหน่อยมีใครไม่รู้จักน้อยมาก ประเทศไทยเศรษฐกิจดีอันดับต้นๆเป็นเมืองท่องเที่ยวอันดับต้นๆ ผู้คนรู้จักประเทศไทยสยามเมืองยิ้มอันดับต้นๆมวยไทยทุกคนรู้จัก โขนทุกคนรู้จักคนไทยสยามเมืองยิ้มทุกคนรู้จัก แต่พอบ้านเมืองประเทศไทยมันรุ่งเรือง นะฮะนักวิชาการเหล่านี้ออกมาโจมตีไทย หัวเราะใส่ร้ายกล่าวหาทั้งที่ณปัจจุบันนี้เลยนะครับปัจจุบันนี้เลยจริงๆแล้วมึงก็ยังดูแลคนของมึงไม่ได้ เขาหนีข้ามมาอยู่ฝั่งไทยกูบอกเลยถ้าบอกตอนนี้นะฮะ คนลาวคนไหนอยากมาเป็นคนไทยจะให้สัญชาติไทยมึงเชื่อไหมกูบอกเลยมาแทบทั้งประเทศ มึงกล้าพนันกับกูไหม นะไอ้พงดวงศรีนะฮะหรือว่ากัมพูชาก็แล้วแต่หรือว่าพม่าก็แล้วแต่ ประเทศไทยเหมือนเป็นโอเอซิสแห่งโอแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ผมไม่ได้พูดจนเกินไป พม่ารบกันอยู่ กัมพูชาเพิ่งปิดสถานี ข่าวนะเสรี นะ ร้องห่มร้องไห้ปัจจุบันนี้กัมพูชาเป็นคอมมิวนิสต์เต็มเต็มตัวแล้วนะครับ ไม่มีสถานีข่าวที่เป็นเอกชน หรือว่า เราจะเห็นว่าลาวลาวก็เป็นคอมมิวนิสต์ นะฮะเปลี่ยนผู้นำเป็นว่าเล่น นะฮะหรือเวียดนามนะฮะเวียดนามก็เปลี่ยนผู้นำเป็นว่าเล่นแน่นอนรอบประเทศไทยเราอ่ะ แม่งเป็นคอมมิวนิสต์หมดเลย แล้วดูสิ่งที่พวกคุณเห็นนะฮะอันนี้คุณไม่ต้องเชื่อผม คุณไม่ต้องเชื่อผมนะคนไทยทุกคนไม่ต้องเชื่อผมหรือว่าคนลาวคนกัมพูชาอะไรไม่ต้องเชื่อคนผม พวกคุณไม่ต้องอ้างประวัติศาสตร์ครับผมบอกตรงๆเลยไม่ต้องอ้างประวัติศาสตร์มันเรื่องน้ำเน่า ถ้าประเทศมึงดีอ่ะมึงต้องดูแลแล้วก็ปกป้องคนของมึงได้ครับ ไม่ใช่ปัจจุบันนี้ก็ยังลำบากอยู่ แล้วออกมาพูดว่าลาวอ่ะเอ้ยอีสานอ่ะมันเป็นของลาว แล้วออกมาพูดว่าประเทศไทยอ่ะมันเป็นของกัมพูชา นะฮะหรือว่าพม่าทางเหนือมันเป็นของพม่า มันไม่ใช่ กูถามเลยถามประชาชนคนของเขานะครับ เขาอยู่ที่ไหนแล้วเขามีความสุข ปัจจุบันนี้ปี สองพันยี่สิบสาม พวกมึงแม่งยังงมโข่งอยู่เลยบอกเอ้ยลาวไทยอีสานเนี่ยมันเป็นของลาวทั้งหมดเลยนะเออเขมรก็ยังอยากได้อีสานอีกเอ้า กูถามหน่อยพวกมึงมีปัญญาดูแลเหรอ เขาหนีร้อนมาพึ่งเย็นกูจะบอกให้ ปัจจุบันนี้ก็ยังรบกันอยู่ถึงไม่รบคนอีสานหรือว่าคนลาวเนี่ยคนลาวนะไม่ใช่พูดคนอีสานนะครับคนลาวแม่งกว่าสองล้านคน มาทำงานหาเงินอยู่ประเทศไทย เขามาเห็นเมืองที่มันเป็นประชาธิปไตย แสดงความคิดเห็นได้
วันนี้ทีมงานรืออยากจะพาทุกคนไปพบกับเรื่องราวเกี่ยวกับความโหดร้ายที่เป็นผลพวงจากภัยคอมมิวนิสต์ที่เกิดขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านของเราเมื่อสมัย สี่สิบ กว่าปีที่ผ่านมา เป็นประวัติศาสตร์ที่ทำให้คนของประเทศเขาต้องหนีตายบ้านแตกสาแหรกขาด เรียกได้ว่าไม่มีแผ่นดินจะอยู่
เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสิบแปด ตอนนั้นประเทศลาวเวียดนามกัมพูชาแตกเพราะสงครามและภัยคอมมิวนิสต์ผู้คนล้มตายและต้องอพยพพลัดพรากจากที่อยู่กันเป็นล้านล้านคนเลยนะครับตอนนั้นเนี่ยถ้าใครไปเดินแถวถนนสุริวงศ์จะพบกับภาพคนเวียดนามจำนวนมากที่หนีออกจากประเทศเข้ามาฝั่งไทยแล้วก็พักกันอยู่ในที่ที่สำนักงานข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติจัดไว้ให้
ตอนนั้นนะครับเต็มไปด้วยภาพของชาวเวียดนามที่หอบลูกจูงหลานหอบทรัพย์สมบัติเท่าที่มีใส่กระเป๋าบางคนเนี่ยนั่งกอดลูกหลานร้องไห้เลยนะครับ บางคนซึมเศร้าเหม่อลอยไม่รู้โชคชะตาว่าวันพรุ่งนี้จะต้องเป็นยังไงและพวกเขาทั้งหมดกำลังจะถูกส่งตัวต่อไปยังประเทศที่สาม
หลังจากนั้นอีกหลายปีก็ยังมีชาวลาวเวียดนามแล้วก็กัมพูชาอพยพหนีตายจากภัยคอมมิวนิสต์เข้าไทยตลอดเวลาเลยนะครับช่วงนั้นเนี่ยชายแดนของไทยที่ติดกับลาวและกัมพูชาเนี่ยมีคนที่หนีตายเข้ามาเรียกได้ว่าตลอดแนวตั้งแต่ภาคเหนืออีสานจนสุดภาคตะวันออกของประเทศไทยซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีผู้อพยพข้ามมาเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ความยากลำบากมันอยู่ที่ตรงนั้นเนี่ยเป็นเขตพื้นที่ชายแดนทำให้ชาวลาวและชาวกัมพูชาอีกจำนวนมากที่หนีออกมาจากเมืองต่างๆเนี่ยต้องมาจนตรอกมาติดกันอยู่ที่บริเวณแนวชายแดนแล้วก็ล้มตายกันเป็นล้านจากกระสุนปืนจากกับระเบิดหรือว่าจากทุ่นระเบิดเป็นแสนๆลูกที่เขมรแดงวางเอาไว้เพื่อกันคนของเขาไม่ให้หนีออกนอกประเทศซึ่งทุกวันนี้รู้ไหมครับว่ายังมีการเก็บกู้กันอยู่เลยนะครับ
และในระหว่างที่ผู้อพยพนับล้านกำลังรอความตายเนี่ยนะครับปรากฏว่าประเทศไทยได้เปิดพรมแดนทุกด้านที่ติดกับลาวแล้วก็กัมพูชาจนมีผู้อพยพหลั่งไหลข้ามมายังฝั่งไทยไม่ขาดสายมีการเตรียมพื้นที่รองรับผู้อพยพส่งเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งนำโดยสภากาชาดไทยเนี่ยเป็นหัวหอกเข้าสู่พื้นที่ชายแดนเพื่อช่วยเหลือดูแลชาวลาวและกัมพูชาที่หนีตายหัวซุกหัวซุนข้ามมายังฝั่งไทยตลอดแนวชายแดนในตอนนั้นนะครับเต็มไปด้วยค่ายอพยพไม่น้อยกว่า หกสิบ แห่งโดยเฉพาะค่ายที่อำเภอตาพระยาซึ่งรับชาวเขมรอพยพไว้กว่า สองแสน คนแล้วก็มีโรงพยาบาลสนามอีกมากมายที่ต้องดูแลกันนานเป็น สิบ สิบ ปีซึ่งเจ้าหน้าที่ภาคสนามเนี่ยต้องทำงานกันอย่างหนักทุกวันตลอดหลายปีในค่ายผู้อพยพ
จนในที่สุดสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงได้เสด็จไปยังค่ายผู้อพยพเพื่อพระราชทานความช่วยเหลือด้วยพระองค์เอง แล้วรู้ไหมครับว่าการเปิดพรมแดนทุกด้านเพื่อรับผู้อพยพเข้ามาเนี่ยเป็นเพราะพระองค์ท่านนี่แหละครับที่ทรงสอบถามไปยังหน่วยงานที่รับผิดชอบว่าสามารถช่วยเหลืออะไรได้บ้างไหมจนกลายเป็นที่มาของการเปิดพรมแดนเพื่อให้ผู้ลี้ภัยหนีตายข้ามมายังฝั่งไทยจนทำให้มีคนรอดชีวิตกันเป็นล้าน
ซึ่งความทุ่มเทของพระองค์ทำให้ทางองค์การสหประชาชาติทูลเกล้าถวายเหรียญเชิดชูเกียรติเซเรสให้กับพระพันปีหลวงซึ่งเป็นเหรียญที่ทางสหประชาชาติทำขึ้นและมอบให้เพื่อเป็นเกียรติแก่บุคคลที่สร้างประโยชน์ในการช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ แล้วหลังจากนั้นมานะครับประเทศไทยก็ต้องใช้เวลายาวนานเป็นสิบปีในการดูแลผู้อพยพจากประเทศเพื่อนบ้านก่อนที่จะมีประเทศที่สามยื่นมือเข้ามารับช่วงต่อหรือส่งกลับประเทศหลังเหตุการณ์สงบ
เรื่องนี้ก็แสดงให้เห็นถึงความเข้มแข็งของประเทศไทยและความมั่นคงของสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ทำให้ประเทศผ่านช่วงเวลานั้นมาได้คิดดูง่ายๆนะครับว่าช่วงภัยคอมมิวนิสต์และภาวะสงครามรอบๆประเทศเนี่ยตอนนั้นสำนักข่าวต่างชาติเขาทำนายเอาไว้แล้วนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยจะเป็นโดมิโนตัวต่อไปที่ต้องพังลงแน่ๆแถมคนไทยบางส่วนเขาก็หนีไปอเมริกากันแล้วแต่สุดท้ายประเทศไทยก็ยืนหยัดผ่านช่วงเวลานั้นมาได้และคนไทยก็ไม่ต้องเผชิญชะตากรรมเหมือนกับผู้อพยพจากประเทศเพื่อนบ้านซึ่งทั้งหมดนี้นอกจากสะท้อนถึงความน่าสะเทือนใจจากสงครามที่ทำให้ผู้คนต้องบ้านแตกสาแหรกขาดแล้วยังสะท้อนให้เห็นเรื่องของน้ำใจและมนุษยธรรมที่สถาบันพระมหากษัตริย์ทรงเข้ามาช่วยเหลือทุกคนโดยไม่มีการแบ่งแยกไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติซึ่งก็เป็นคำตอบได้อย่างดีนะครับว่าทำไมคนไทยถึงผูกพันกับสถาบันพระมหากษัตริย์